โอ้
อื
มาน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 นะถึงวันนี้พร้อมครับโอ้ยปากนี่ไหมสลิดอุ้ยแม่ใหญ่เลย
ม
คัดใส่คัดใส่
ถ้าเดี๋ยวตายครับหายใจบ่ได้
เออ ป๊อดติดมาเป็นสายเลยครับปลาสลิด สุดยอดเลย ข้าวเดียว ลงข้าวเดียว สลิดแม่งามๆครับ พูดครับ พี่น้องเอ้ย
เป็นสิบแล้วได้
อืม บนับเลยเราปากนี่นะ
ไม่นับ
บนับแล้วคือเอเล่เลยละปากนี่อายะเลย คือนับบนับเลยล่ะมีสาวสามสิบสี่สิบปุ่นละครับ อือ นะครับมาเป็นสายเลยครับ เบิ่งเอาเลยครับโอ้ ดูดีผลงานนั่นครับใหญ่นับครับต้องนับดอก
นับแล้วสิเมื่อย
เมื่อยนับ
นับแล้วมันเมื่อยเด้
โอ้อายะอายะ
ตัวเขาเบื่อเขาเบื่อ
โอ้ตัวใหญ่วะตัวนี้แห้งใหญ่วะดูดิ โอ้ย
อู้
ตัวหมกหลายๆนี่ดูนะ
ขายก็ขาดขาดแล้ว
ขาด
หมาน ขายขาดแต่หมาน
น้ำใสน้ำดีบ่ดิ
ยี่สิบกว่า
โอ้ยี่สิบกว่ามันมีแล้วเนาะ อายะเลยวะอู้ครับเบิ่งเอาเลยครับ <laughs> ใหญ่ภาค โอ้ทีมงานหากินหมานแล้วนี่ ทีมงานหากินหมาน ช่วงนั้น ช่วงกันไปไม่ใช่อยู่สกลไม่ได้กินไม่ได้อยากกินสันเห็นในคลิป สิบตัวสิบตัว อู้ยมาเป็นสายครับครับ
แม่ที่บ้านบอกทำส่งให้แม่กินน้อย
เออส่งไป ตาต้องตากสองแดดเด้ ตากแดดเดียวบ่ได้ว่าเฮายำมันมีกินไหม
ใช่พี่
ตากให้แห้งไปเลย หรือแห้งก็กินได้ก็ละไปแห้งไง
ชนขายกิน
อู้ครับ บ่อยากพากเลยครับบ่อยากพากเลยครับ ข้ามไปเลยบ่ได้ก็ข้ามไปเลยครับ อืม
ยื้อ
ก็เลยตัวต้องนี่เนี่ย
อ๋อถีแม่ตัวไหนไหมตัวนอนตัวนอนที่พื้นไหนไหม ว้าดบาน บานินว่ะ
ก็ดีก็ได้เว้ย
เออ
อ๋อผ่านมาเป็นลูกหมูยิ้มมาเลยครับผมครับ ครับ <laughs> ม่วนมาสายเลย โอ้ยปลาหมอตะกับกับมีปากกาตัวนั้นปากกา
คนสองตัว
ปากกาปากกาปากกา
กา กาประมาณ มันอยู่ตรงข้างฟ้า
ขามไปรวดจังไรเอาเออจังไรเอา เออ บ่อยากพากเลยครับพี่น้อ้ง
อู พี่พี่ดู
โอ้ยบ่อยากพากเลยครับบ่อยากพากเลยครับ นี่ติดมาเป็นสายครับผมครับ <laughs> โอ้ย ปวดแล้วปวดแล้ว ปวดแล้วปวดแล้วปวดครับปวดแล้ว
ระหว่างรอพี่ออฟไม่ต้องทำอะไร แก้คลิปพี่ออฟรอเป็นหน่วยแก้ข่าวอย่างเดียว
เออเสิร์ฟ เสิร์ฟน้ำอย่างเดียวเสิร์ฟน้ำอย่างเดียว
เสื่อมน้ำอย่างเดียว
โอ้โห
ยาว
เอเล่ครับเอเล่เอเล่เอเล่ครับ